ก็โอเคครับผมวันนี้ก็สอนวิธีการโหลดตัวรัน XENO นั่นเองนะครับผมโอเคก็ก็เราไปวิธีการโหลดครับก็ผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับ
ชิสุร้านรับเติมเกมราคาถูก มีหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire Valorant และยังจำหน่ายบัตรเติมเกมต่างๆ จำหน่าย ไอ ดี เกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Map Anime Adventure อาร์ โอ วี และ Free Fire นั่นเอง และทางร้านยังมีการเช่าแอปพรีเมียมต่างๆ และการปั๊มผู้ติดตาม หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
โอเคครับทุกคนวิธีการโหลดนะครับทุกคนเข้ามาในเว็บผมนั่นเลยจะเป็นเว็บตัวนี้นะฮะแล้วก็ก็จะมีแจกดูดหัว Free Fire นะแต่ว่าไม่ลงในช่องนี้นะครับอีกลงอีกช่องหนึ่ง วี สาม นะฮะโอเคก็จากนั้นทุกคนเลื่อนลงมานะครับจะเป็นตัวนี้ครับกดคัดลอกไปเลยหนึ่งทีอ่าจากนั้นนะครับเปิดแท็บมาแล้วก็วางไปรอมันอันนี้เสร็จนะครับผมมันจะให้เรามันจะดาวน์โหลดนะครับผมโอเคผมตัดไปดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันจากนั้นพอโหลดเสร็จนะครับทุกคนเข้ามานะครับจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะที่เราได้มาทุกคนกดคลิกขวาหนึ่งทีครับผมเฮ้ยกดคลิกไปก่อนแล้วคลิกขวากดไอตัวนี้ครับผม extract all แล้วก็กดอันนี้เลย next แล้วพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับเป็นเวอร์ชัน XENO XENO V หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับผมหกสิบสี่บิตมั้งแล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้ามาจากนั้นกดไฟล์ตัวนี้นะครับผม XENO ดับเบิลคลิกไปนะครับจะได้แล้วนะครับได้เป็นตัวนี้ขึ้นมาโอเคก็แค่นี้นะครับทุกคนใช้สามารถใช้ได้เลยสามารถเข้าไปในอ่า map แล้วก็ใช้ได้เลยโดยวิธีการใช้นะทุกคนกดตัวนี้นะครับผมกดตัวนี้ก่อนหนึ่งที่แล้วก็กด Auto H นะครับผมก็แค่นี้เลยแล้วก็เข้า map ใช้ได้เลยนะครับผมก็จะสามารถรันสคริปต์ได้เลยโอเคคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครสนใจสคริปต์อะไรต่างๆสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บ